เป็นตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน คนนี้ต้องจับตามองเป็นพิเศษ เพราะเป็นอดีต CEO ปตท. ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานถึงหนีไม่พ้นคนที่มาจากปตท. คนที่มาจากการทำธุรกิจด้านพลังงาน ไม่ได้บอกว่าเขาไม่มีความสามารถนะ แต่กำลังจะบอกว่าสิ่งที่เป็นความเห็น สิ่งที่เป็นการสะท้อนมุมมองหรือบุคลิก สะท้อนความคิดมักจะสะท้อนไปในทางเอื้อประโยชน์ต่อนายทุนแทบทั้งสิ้นใช่ไม่ใช่ครับพี่น้อง นี่ล่าสุดไปค้นข่าวเก่าๆ นายคนนี้นายคนที่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยให้สัมภาษณ์เมื่อ2 ปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิด ช่วงที่มีปัญหาเรื่องการถกเถียงกันเรื่องการเอาก๊าซธรรมชาติ เอาทรัพยากรใต้ดินในพื้นที่ที่บอกว่าไทยกับกัมพูชามีพื้นที่ทับซ้อน นายคนนี้ชี้บอกว่าไม่จำเป็นต้องมาถกเถียงกันเรื่องพื้นที่ทับซ้อน ให้มาตกลงกันว่าจะใช้ประโยชน์ร่วมกันได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่เราเคยพูดใช่ไม่ใช่พี่น้อง เราเคยพูดย้ำ เราเคยบอกว่ากรณีพื้นที่บริเวณเกาะกูดการที่ไม่สามารถที่จะพิสูจน์แล้วมาบอกว่าเป็นการแบ่งผลประโยชน์ เอาผลประโยชน์แล้วมาแบ่งกัน มันไม่ต่างจากที่ล่าสุดนายทักษิณชินวัตรพูดมาหลังจากกลับมาจากหนีไปจากประเทศไทย 17 ปี และลูกสาวคือนางสาวแพทองธารหรืออุ๊งอิ๊งบอกว่าพื้นที่บริเวณเกาะกูดนั้นก็ขุดขึ้นมาแล้วแบ่ง 50-50 แนวโน้มแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นหากพวกเราพี่น้องประชาชนไม่ได้จับตามอง กระบวนการเล่นแร่แปรธาตุกระบวนการเบี่ยงคำเบี่ยงประเด็นก็จะเกิดขึ้นอีก